ตอนนี้กะหาตีปลาสูตรครับ เพิ่งได้ปลาสูตรหกเจ็ดโตครับ ก็จะมาห้อยครับ ดึงเชือกจากเสาต้นนี้ครับ มาหาเสาต้นนี้แล้วก็จะเอากระสูบห้อยครับ กระสูบจุดครับ เป็นเหยื่อครับ มื้อนี้เล่นห้อยสายครับ อ่ะ ผลงานสิเป็นจั่งใดมื้อแลงยังว่ากันครับ ตอนนี้เพิ่งได้ห้อยได้สามอันครับ เพราะว่าได้ปลาหกเจ็ดโตครับ อ่ะ ค่อยว่ากันตอนแลงครับ ตอนนี้คือห้อยปลาครับ นี่ครับ ปลาเหยื่อปลาสูตรครับ นี่ครับ ลอยไว้ครับ ยังเสือกครับ ยังเสือกจากหั้นมา ยังมาเอามาพี้ครับ ต้นพี้ครับ แล้วก็ปลาห้อยกลางครับ อ่ะ มื้อแลงสิเป็นจั่งใดครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็ต้องได้เก็บครับ เพราะว่าใส่ข้ามคืนก็ลักกันครับ แต่กลางเว็นยังลักกันอยู่ อ่ะ ตอนนี้คือได้หลังที่สาม คันที่สามแล้วครับ อันที่สาม ไปต่อครับ ถ้าจะดูด้วยตาก็อยู่ที่ประมาณ 2 โลนะครับ แต่ว่ามีรูครับ ข้างหูมันนะครับ เอิ้นว่าฮูยิงครับ ยิงแล้วบ่ได้โตครับ นั่นก็คือปลาตายครับ ปลาหลุดเบ็ดครับ บ่ตายครับ แต่ว่าปลาหลุดปืนนี่คือตายครับ อ่ะ ก็บ่ได้ต่อต้านผู้ใดครับ เว้าให้ฟัง นี่คือปลาตายครับ เพิ่งวางครับ ใส่เสร็จแล้วเพิ่งวางไปครับ สิมาเอาครับบาดนี้ ได้ยินแต่เสียงต่มรถ ตัวใหญ่ส่ำใดเนาะ เห็นโตแล้วครับ โอ้ สวบเต็มคำเลยครับ ลอยลงเลย เพิ่งวางบ่ถึง 5 นาทีครับ พิธีประสูติบ่ถึง 5 นาที โอ้ เอ้ย โอ้ โลเคิ่งได้ครับ โลเคิ่งได้ครับ โลเคิ่งได้ ปลาตัวนี้ อ่ะ ตัวแรกแหกมันครับ ใส่เบ็ดไปประมาณ 5 นาทีครับ อ่ะ ปลดปลาเข้าถังครับ อ่ะ น่าจะเป็นปลาครับตัวนี้ เป็นตัวที่สามของมื้อนี้ครับ เห็นบุยบุยอยู่เมื่อกี้นี่ คือเบาแล้วบัดนี้ ว่ามันปลาบ่อนนี่ว่าหั่นนี่ หยอบหยอบ ดิ้นทำไม โอ้ เห็นหัวแล้วครับ โอ้ ใส่โลกว่า เรียบร้อย โอ้ ใส่โลอยู่ดอกครับ โลนิดๆ อ่ะ นี่แหละครับ ปลาใส่เหยื่อปลาสูตรครับ บ่ได้กินได้ยากครับ ตีจิบอยู่ครับ มันบ่กัด ก็กัดตัวหนึ่งบ่ถืก ใส่เหยื่อนี่ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้ ตัวที่สามครับ หลังจากตีจิบครับ ใบมาตีจิบครับอยู่นี่ อ่ะ โอเคครับ ตัวที่สามแล้ว ขึ้นที่สวยก็โดนสิครับ เสียงดีขนาดนี้อะ โยชิรัว โยชิรัวของน้องโยนะครับ ขึ้นใกล้ๆ หัวเรือครับ ตุ่มเลย เรียบร้อย จัดให้หนึ่งหาง โยชิรัว โยชิรัวนะครับ คันเวนดูลาเอกนะครับ 15 35 นะครับ งัดอย่างเดียวครับ สายเมกา PE นะครับ สายหน้าก็โฟโล 100% นะครับ ของเมกาแคท ตัวแรกของโยชิรัวปีนี้นะครับ อื้อหือ ไม่อยากจะพูดว่าฉลาดมากเลยครับ กัดหัว ตัวเบ็ดมีสามตัวนะครับ กัดหัวครับ โอ้ย กัดหัว แบบ โอ้โห ตัวเบ็ดสามทาง กัดหัวบ่ถืกหมากเบ็ดพร้อม โอ้ย ฉลาดชิบหาย ครับ ปลารวมครับ ได้เหยื่อตีจิบ ตีจิบหลุดสามครับ กัดบ่ถืกสี่ตัว แล้วก็ได้ตัวหนึ่งครับ ปลาจิบ นอกนั้นก็เป็นปลาหอยเบ็ดครับ หอยปลาสูตรครับ บ่ได้ตั๋วครับ ไม่ตั๋วไม่โกหกครับ นี่ผลงานมื้อนี้ครับ ตัวนี้ก็ไปหาอยู่ดอกครับ อ่ะ ฝนสิมาแล้วครับ กลับบ้าน